ไม่ต้องไปหาที่ไหน ความสุขจริงๆอยู่ใกล้ๆเธอ อาจเป็นเรื่องเล็กๆ ได้อยู่กับคนที่รัก เริ่มด้วยแบ่งรอยยิ้มโลกก็จะสดใส แบ่งปันความสุข
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้มาเรียนรู้กิจกรรมเวิร์กช็อปที่ Aster Spring นะคะ สาขาสยาม Discovery นะ
วันนี้ก็มีได้ดูแลสุขภาพผิวหน้ากันนะคะ ก็มีการชำระล้างหน้าอย่างถูกวิธีทำให้เรารู้ว่าวิธีการล้างหน้าเนี่ยเป็นยังไง
ก็ขอบคุณ TrueYou มาก อยากให้ TrueYou นี้จัดกิจกรรมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มีโอกาสก็อยากจะมาร่วมด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ TrueYou ได้ส่งข้อมูลอะไรต่างๆ กิจกรรม เพราะดิฉันเป็นคนชอบร่วมกิจกรรม <laughs> ได้รับบัตร TrueYou มาก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็อยากให้ TrueYou นี้จัดกิจกรรมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะติดตามกิจกรรมของ TrueYou ไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราก็มีสิทธิพิเศษให้ลูกค้า TrueYou มากมาย แล้วก็ต้องขอขอบคุณ TrueYou เหมือนกันค่ะ ที่ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการมอบความประทับใจให้กับลูกค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ